ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อฮะทาง YouTube นะครับ ก็มีนะครับสูตรคำนวณ นะครับ แต้มรวม2ตัวบนฮะหรือว่า2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับนะ ไม่ใช่2ตัวล่างนะครับเป็น2ตัวท้ายรางวัลที่1นะแต้มรวมนะครับ นะเป็นผลรวม จะพูดง่ายก็คือผลรวมของ2ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็นะฮะจะเดินดีอยู่นะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11งวดด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะ11งวดด้วยกัน นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคำเตือนนะครับนะสถิตินะ ยังไงนะครับดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับนะวิดีโอนี้เป็นเพียงการทดสอบสถิติผลออกรางวัลย้อนหลังเท่านั้นนะครับนะ ไม่มีใครรู้ผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ ก็ไม่สนับสนุนนะครับการพนันใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชม นะ สำหรับนะฮะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะดูชุดสรุปพิเศษนะครับก็แอดไลน์นะครับนะครับแอดไลน์ พิมพ์ S นำหน้านะครับ @309PKGOE นะครับสอบถามพูดคุยได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสถิติกันนะครับสถิติ แต้มรวม2ตัวบนนะครับพร้อมสูตรคำนวณช่วงท้ายๆนะครับ มาดูข้อมูลงวดแรกกันนะครับเพื่อนๆนะจะเข้าหรือเปล่านะ จะพูดไปก็ว่าเป็นสูตรใหม่นะฮะก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเป็นสูตรใหม่ก็ได้นะ ก็ดูกันเป็นแนวทางนะครับนะ ขออยากปรับกล้องนะครับ มาดูอย่างงวดแรกนะครับ เราคำนวณแต้มรวมเราคำนวณได้5กับ6นะครับผลออก0 9 7นะครับ9บวก7ก็เท่ากับแต้มก็เท่ากับ6นะครับดังนั้นได้ลดแต้ม6คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ เป็นงวดแรกนะครับมาดูในงวดที่2นะครับ แต้มรวมเราคำนวณได้2กับ3ผลออก7 5 7นะครับ5บวกเอา2ตัวหลังที่ผมวงกลมไว้นี้นะครับมาบวกกันเป็นแต้ม2นะครับก็เข้าที่แต้ม2นะครับ5บวก7ก็จะเข้ากับ12เอาแต่ตัวหลังก็เป็นแต้ม2นะเป็นงวดที่2นะครับ มาดูงวดที่3นะครับ แต้มรวมเราคำนวณได้7กับ8นะครับผลออก5 4 4ครับ4บวก4เป็น8เข้าไปที่แต้ม8นะครับ งวดที่3มาต่อกันในงวดที่4นะครับแต้มรวมเราคำนวณได้5กับ6นะครับ ผลมันออก9 7 9 2ตัวล่างเอา2ตัวหลังนะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1มาบวกกัน7บวก9ก็จะเท่ากับ6ก็จะได้แต้ม6นะครับได้แต้ม6เป็นงวดที่4นะครับ งวดที่5นะฮะคำนวณได้9กับ0แต้มรวมนะครับผลออก0 6 3นะครับเอา6บวก3เป็น9ก็เข้าที่แต้ม9นะครับ เป็นเรื่องของแต้มนะครับก็คือผลรวมนั่นเองนะพูดง่ายก็คือผลรวมนะครับ ผลรวม นะถ้ามีผลรวมแต้มหรือว่าผลรวมเราก็สามารถจะเป็นคู่เด่นได้อีกหนึ่งกรณีนะฮะ นะครับ ก็จะจับคู่ได้อีกหนึ่งกรณีนะ ก็ว่ากันไปนะครับตามสูตรการคำนวณเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ มาดูงวดถัดมานะครับ แต้มรวมของเราคำนวณได้3กับ4ฮะเพราะ3 9 5นะครับ9บวก5เข้ากับ14เอาแต่4ตัวหลังก็คือแต้ม4เนาะ ก็ที่เลข4นะครับพี่น้องนะก็ที่เลข4ก็ที่เลข4นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ถัดมานะครับ คำนวณได้แต้ม3กับ4ฮะเพราะออก6 0 3 0บวก3ได้3แต้ม3เข้าแต้ม3นะครับ เข้าแต้ม3ก็จะเดินยาวๆมานะครับ ต่อมาก็นะครับ คำนวณได้8กับ9นะครับแต้มรวมนะครับพอเรา6 2 6 2บวก6เท่ากับ8ก็จะเข้าแต้มก็จะผลรวมก็จะได้8นะครับก็เป็นแต้ม8อ่ะก็เข้า มาในชุดนี้นะครับแต้มรวม นะครับ ในตรงนี้นะครับแอดจะให้แต้มรวมแล้วก็เด่น10หน่วยครับจับคู่ให้พร้อมฮะเบื้องต้นเลยนะครับก็ มาดูกันจะได้ตัวไหนเนาะแต่ตรงนี้เราก็ดูกันตรงนี้ก่อน ทีนี้นะครับนะในล่าสุดตรงนี้นะครับนะ ในล่าสุดตรงนี้นะครับ แต้มรวมเราคำนวณได้9กับ0ครับเพราะออก4 8 1 8บวก1เป็น9ฮะได้9รวมเป็นแต้ม9นะครับได้9นี่ นี่นะครับตามที่ไฮไลท์สีเหลืองให้เลยนะฮะเพื่อนๆนะ ในส่วนของสูตรนี้นะครับนะ ก็จะถือว่าเดินดีฮะแต้มรวมนะไม่รู้แต้มรวมฮะ ของวันที่2พฤษภาคม ไม่ใช่2พฤษภาคมนะ16เมษายน2567ฮะแต้มรวมเราได้6กับ7นะครับเพราะ5 9 8 9บวก8เป็น7แล้วก็เข้าไปที่แต้ม7นะครับก็รวมเป็นแต้ม7เนาะ เข้าที่เลข7ในชุดนี้นะครับ นะครับแต้มรวมนะครับเดินยาวๆนะ ถัดมานะครับนี่ถัดมาแล้วนะ คำนวณได้7กับ8นะครับนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ งงกันนะครับนะ ก็เป็นสูตรใหม่นะฮะ เป็นสูตรใหม่ ลืม นะครับเป็นสูตรใหม่เอาไปตัดแต้มนะครับนะเป็นสูตรใหม่นะครับนะตัดแต้มล่าสุดนี้เราคำนวณได้7กับ8นะฮะของวันที่2พฤษภาคมนะฮะ เราออก116นะครับ1บวก6ก็เท่ากับ7รวมเป็นกันเป็นแต้ม7นะครับเพื่อนๆนะได้7เข้าที่แต้ม7นะ ในวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาต่อหรือเปล่าก็มารอดูกันนะครับเพื่อนๆนะ ทุกอย่างนะครับเป็นเพียงแนวทาง นะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ วิธีคิดวิธีทำ วิธีทำนะครับก็จะใช้ หลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักพัน3ครั้งนะฮะหน่วยล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อยหมุนครั้งที่2นะฮะหลักร้อยหมุนครั้งที่2บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3นะ2ครั้งแล้วก็บวก3คงที่นะครับ8ไปบวก7เป็น5นะครับ5บวก9 5บวก4เป็น9นะครับ9ไปบวก6เป็น5 5บวก3เป็น8บวก1คงที่ได้9นั้นแต้มรวมเราได้8กับ9นะครับ ในวันนี้เราแต้มรวมเราได้8กับ9แอดก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับนะ เพื่อนๆที่ชอบนะครับก็จดไว้เขียนไว้นะครับนะเขียนไว้จดไว้แคปไว้นะครับจะได้ไม่ลืมนะ ทีนี้มาดูในส่วนของ เด่น10หน่วย2ตัวบนบ้างนะฮะเพื่อนๆนะเด่น10หน่วย2ตัวบนของเรานี่อยู่ตรงนี้นะครับก็ เดินดีนะครับนะ ถือว่าเดินดีนะครับนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ทันตรงนี้กันเดี๋ยวแอดให้ดูใหม่นะครับแต้มรวมนะ อันนี้เป็นแต้มรวมนั้นแต้มรวมในวันนี้เราได้8กับ9นะครับวิธีทำง่ายๆครับเพื่อนๆก็หาเลขเด่นมา1ตัวเอาผลรวมเนี่ยอย่างสมมติว่าวันนี้ของเราเด่น10หน่วยเราได้2กับ6นะครับ2ไปบวกอะไรได้8ก็มีแต่2 6นะครับนะ2ไปบวกอะไรได้8นะอันนี้เป็นเลขเด่นของเรานะ แล้วก็6ไปบวกอะไรได้9ก็ต้อง6เป็น2ไปบวกอะไรได้9ก็ต้องเป็น2 7นะครับลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นแต้มนะใครชอบสูตรคำนวณแต้มก็นำไปใช้ได้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเด่น10หน่วยฮะเด่น10หน่วยบน นะครับสถิติก็เดินดีเหมือนกันนะฮะมายาวๆเลย2 4นะครับ6 8 10นะครับ12งวดติดนะครับเพื่อนๆนะ เป็นเด่น10หน่วยบน2งวดติดนะครับนะก็ ไม่มีอะไรให้ เพื่อนๆได้พิจารณามากฮะแล้วก็แต้มสีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็เพื่อนๆแค่ดูกันนะครับอย่างงวดแรกก็ คำนวณได้04เนาะพอเราออก990ก็เข้าที่เลข0ในหลัก หน่วยนะครับถัดมาก็คำนวณได้5กับ9นะครับก็พอออก0 9 7ก็เข้าไปที่เลข9นะครับ ถัดมานะครับ ก็คำนวณได้3กับ7นะครับพอเราออก7 5 7นะครับก็เข้าไปที่เลข7นะครับหลักร้อยและหลักหน่วยแต่เราเน้นสูตรนี้จะเน้นที่หลัก2ตัวนะก็คือเน้นที่หลัก10และหลักหน่วยหรือว่า10หน่วยบนนั่นเองนะหลักร้อยได้มาก็คือแถมไป เป็นตัวแถมนะครับเพื่อนๆนะ ถัดมานะครับคำนวณได้4กับ8นะครับพอเราออก5 4 4ก็เข้าทั้งหลัก10และหลักหน่วยเข้าที่เลข4ถัดมานะครับคำนวณได้9กับ3พอเราออก9 7 9ก็เข้าที่เลข9ในตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้9กับ3ครับพอเราออก0 6 3เข้าที่เลข3ในหลักหน่วยบนนะครับนะ ก็จะเดินดีถัดมานะครับคำนวณได้5กับ9นะฮะ ผลออก3 9 5อันนี้มาครบทั้ง2ตัวเลย5กับ9นะครับนะมานี่แถวเดียวกันเลยนะฮะเพื่อนๆอันนี้เกินคาดแน่นอนถ้ามาแถวเดียวกันเนี่ยเขาจะมักจะเกินคาดของเราที่คำนวณไว้นะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้6กับ0นะครับเพื่อนๆคำนวณได้6กับ0 ผลออก603ได้เลข0ที่หลัก10นะฮะเลข6ก็แถมในหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะ ก็แถมในหลักร้อยนะครับแต่ว่าแถมไปในตัวในแถวเดียวกัน นะครับถัดมาก็คำนวณได้6กับ0เพราะเรา6 2 6นะครับก็เข้าที่เลข6ใน หลัก หน่วยบนนะครับแต่ ได้หลักร้อยด้วยอันนี้ก็แถมเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีฮะได้แถมพร้อมเลยในหลักร้อยนะฮะไม่ต้องการ <laughs> เรานี้ไปที่10หน่วยแต่แถมหลักร้อยมาเนี่ยก็ถือว่าเกินคาดนะครับเพื่อนๆนะ ถัดมานะครับคำนวณได้8กับ2ครับเพราะเรา4 8 1ก็เข้าไปที่เลข8ในหลัก10นะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้9กับ3นะผลออก5 9 8นะครับเข้าไปที่เลข9ในหลัก10นะครับ และล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เราคำนวณได้2กับ6นะครับเราออก1 1 6เข้าเลขที่เลข6ในหลักหน่วย บนนะครับนะก็เข้าที่เลข6ในวันนี้เราคำนวณได้แล้วคือ2กับ6นะฮะเพื่อนๆก็ดูที่ผมจะมาเขียนให้ดู อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูวิธีทำก่อนนะครับวิธีทำเนี่ยก็ตามที่แอดเขียนไว้ให้เลยนะฮะ ผลรวมรางวัลแอดบวกเรียบร้อยครับได้2กับ6ถ้าได้2กับ6แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะวิธีง่ายๆนะ เพื่อนๆก็ นะครับ2กับ6เนาะเรามาตั้งนะครับ เด่นนะฮะมาดูนะครับ จะเป็นคู่เด่นนะฮะ เพื่อนๆอันนี้เป็นเด่นนะครับเด่นที่2กับ6นะ
มันไม่ใส่ โอ้เราบอกแบบนั้นเลย
อันนี้เป็นเด่นนะครับเด่นที่2กับ6ทีนี้มาดูแต้มฮะ อันนี้เด่นเนาะทีนี้ดูแต้ม ฝั่งนี้เป็นเลขเด่นอันนี้เป็นแต้ม
ช้างอะไรหนัง
อันนี้เป็นแต้มนะครับนะอันนี้เป็นแต้ม แต้มของเราที่คำนวณได้คือ8กับ9นะครับ ก็ มีแต้ม 8นะครับแล้วก็ แต้ม9ทีนี้นะฮะเราเด่นที่2 2ไปบวกอะไรได้8นะครับก็จะมี2 6นะครับอะไรที่บวกได้8ของเด่น2ก็มีแค่2 2 6นะครับเป็นแต้ม8แล้ว6ล่ะ2ไปบวกอะไรได้9ก็จะเป็น2 7นะครับ2 7ก็จะเป็นแต้ม9นะครับในเลขเด่นของเลข2ในส่วนของเด่นเลข6นะครับแต้ม8แต้ม9เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ6ไปบวกอะไรได้8นะครับ6ไปบวกอะไรได้8ก็ต้องเป็น6 2นะครับ6ไปบวกอะไรได้9ก็เป็น6 3นี่ครับมา ก็ถ้ามาดูแล้วไม่เยอะชุดนะฮะถ้าเราจับดูอันนี้เป็นแต้มนะเพื่อนๆนะอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าอันนี้เป็นแต้มนะ เราเลขเด่นมาจับหาแต้มจากตรงนี้นะครับนะ มันก็จะได้เลขเด่นมาทั้งหมด4คู่ด้วยกัน เน้นบนนะครับเพื่อนๆนะสูตรนี้จะเน้นที่บนนะครับก็ให้เพื่อนๆดูกันนะครับในส่วนของแต้มนะครับเรามาจับเด่นแล้วเรียบร้อยก็ได้2 6 2 7 6 2 3 6 2 6 6 2นี่ตัวเดียวกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวกลับหรือเปล่านะครับก็ต้องมาเราดูกันนะถ้ามันเข้าก็คือโชคดีไปถ้าไม่เข้าก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะใครชอบก็ แคปไว้จดไว้นะครับจะได้ไม่ลืมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะจบเพียงเท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ